โอ้ มื้อนี้ต่อหลายเนาะมื้อนี้เนาะ รู้สึกย่างมาแต่ผมมีแต่ต่อเด้
แต่ว่าของแต่ว่าของผู้นี้ใหญ่กว่าหมู่ได้
อืม ฮะ
แต่ว่าของผู้นี้ใหญ่
ของเราใหญ่กว่าหมู่ว้ายเออ
ของของคนอื่นมีแต่ตัวน้อยๆ
เออของคนอื่นเนี่ยมีแต่อันนี้น้อยเนาะแต่ของเจ้านี่
ใหญ่
มามามาพี่น้องมาก่อนเฮาสิกลับก่อนเฮาสิเมื่อแวะมาหาผู้สาวขายปลาซะก่อนลุกหนีแล้วอ่าอันนี้กอยวะดมเบิ่งไงเด้อว้ายทำไมเป็นอย่างนี้ฮะเฮ้ยทำไมมันเป็นกลิ่นอย่างนี้ห่อกอยนี่นะเราต้องหาคำตอบให้ได้ว่าทำไมกอยต้องเหม็นฮะทำไมกอยมันเหม็น
บ่ฮู้จักแล้วมันแช่น้ำมันก็ต้องเหม็นแหละคือเฮาเอาเครื่องเฮาแช่น้ำมันก็ยังเหม็นจ้า
อีหลีมาใส่มาดมมึงดูอู้มันอย่างอันนี้ฮะ
กระปูนาจ้ะ
กระปูหน้าขาเก
ปูนาค่ะ
พูดน่ะที่อาอาอาลงอยู่
อ่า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 มันหีบเด้อจ้าเขามีครบได้
อู้สองถุงสามถุงสามสอบสี่สอบของเราพูดน่ะมึงรู้ไงนี่ส่องมึงดูนี่
โอ้มันหนีบเจ้าได้
เว้ยมาเบิ่งไอ้เรายกทางต่อนี่นะเห็นพี่หันมาทางนี้นะ
ทางลุ่มนะมัน
ปอระวังมันตอดมือเด้อหันหันทางหลังมาเบิ่งดูฮะหันทางหลังมึงพูดเด้อเว้ยมาธาตุพนมนะครับพี่น้องครับต้องมาโซนนี้ครับนี่เขาต้องออกมาโซนนี้ให้ได้ครับคือถ้ามาโซนนี้ได้นะครับตลาดธาตุพนมไฮไลท์อยู่ตรงนี้เลยนี่พี่น้องเริ่มต้นเปิดฉากกันด้วยหอยหอยงามๆหอยสุดสวดของแม่ค้าเฮาบ่ต้องห่วงกับปูเราก็มีแต่โตสวยๆครับแข็งแรงแข็งแรงเพราะแต่ละโตที่เฮาเลือกมานี่ต้องเอามันไปแล่นแข่งกันซะก่อนถ้ามันแล่นแล้วบ่แพ้บ่ได้เอามาครับพี่น้องมันต้องชนะเท่านั้น <laughs> อันนี้กอยวะดมเบิ่งไงเด้อว้ายทำไมเป็นอย่างนี้
โอ้ยหอยมันเป็นยังไง
ฮะเฮ้ยทำไมมันเป็นกลิ่นอย่างนี้ห่อกอยนี่นะ
อ้าวก็ไป คอยบ่เนาบ่แซ่บนะจ้า
โอ้ต้องเน่าเหรอ
จ้า
โอ้เหมือนกับบางเหมือนกับอันแนวหนึ่งแนวนองนั่นเหรอ
แม่นจ้า
<laughs> เจ้าอย่าหัวเจ้าหูได้น่ะเจ้าหัวอืมของกินนี่กอย
ถ้าไม่เหม็นไม่ถ้าบ่เหม็นบ่แซ่บเด้
กอยหันบ่
แม่นจ้า
หันบ่เหม็นบ่แซ่บ
แม่น
อืมคือกันกับอันหนึ่งอันน้องกับเหม็นกับแซ่บคือกันเด้
อันไหนแห้งแซ่บ
ปลาแดกปลาแดก
เอออันไหนแห้งแซ่บ
<laughs> อิ้วพี่น้องครับเบิ่งผู้สาวนี่ปากแดงเพิ่นมาซื้ออีหยังซื้ออีหยังเนี่ยมื้อนี้
มาซื้อจิรอค่ะ
ซื้อจิรอเอาไปเฮ็ดหยังกิน
ไอเอาเปิ้นเมื่อทอดค่ะ
เอามื้อทอดกินกับไผ
กินคนเดียวนี่แหละค่ะ สิไปกินน้ำบ่คะ
ไปกินนำกันได้บ่กินนำได้บ่
ฮะ
อีหลีเด้อย่าเว้าเล่นเด้
อ้าวก็เคยไปอยู่หันเด
อยู่ไส
อ้าวร้านอาหารตามสั่งน่ะลุงบ่มเนาะ
พามาไก่ที่นี่ เจ้าของห้านอาหารตามสั่งอยู่หน้าโรงบ่มทางทางเลี้ยวเข้าไปในเมืองอะนะหม่องสามแยกในนู่นหันบ่
เอา แม่นค่ะบ่าวเตอไปกับพี่ดาวว่าหั่นเด้
อันนี้ เอ้ยดึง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 เอ้ยจื้อเขาได้เด้พี่น้องดีใจดีใจ
จื้อแหละเนาะให้บ่จื้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณครับ
จ้า
อันนั้นไม่หยังพากันจกมุมหม่ำมุมหม่ำอยู่แท้
กิโล
จิรอโอ้พุ่นน่ะเป็นยังไงมันคือจังมันคือจังมาในอันนี้แท้ที่เหยื่อแท้ซะ
เอาห้าร้อยโตจ้ะ
เอาห้าร้อยตัวบ่นี่ของเจ้าซื้อเมื่อบ่นี่บ่
แม่นจ้ะ
ห้าร้อยตัวนี่เอาไปขายให้ลูกค้าอยู่บ่
บ่ค่ะ
เมื่อกินซื่อๆนี่
แก้เบียร์ก็บ่พอแล้ว
ว้ายเออต้องไปต้องไปต้องต้องไปกินน้ำลาวเนาะอืม
จ้าไปโลด
ไปไปย่างต่อครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆเด้อโอ้ยพุ่นน่ะคนพี่น้องมื้อนี้คนหลายเด้พุ่นนี่โอ้ยเต็มเลยอืมกระปูก็เอาออกบ่เบิดพุ่นน่ะหรือยังบ่เอาออกยังบ่ทันเอาออกเนาะกระปูเนาะนี่นี่พี่น้องก็นึกว่ามันหนักกระปูเด้บ่แม่นได้นี่หนักข้องได้พี่น้องนี่หนักข้องอันนี้ฮะเออบ่ได้หนักกระปูได้นี่นะเออกระปูเราบ่ได้หลายแต่มันหักหนักอืมโอ้ยของอีเมะเพิ่นน่ะกระปู
ถุงละสิบบาทนี่เอาเลยสิบบาทสิบบาท
ถุงละสิบบาทบ่
เลยเลยเลย
โอ้ย
สามถุงเลยนี่
เออมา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 
เฮ้ย
เอามาสองถุง
เอาภาษาที่แหละนี่กระเทยนี่
ฮ่าฮ่าเอ้ย
โอ้ยใช้ถุงยาขายอะไรดี
เออมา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 
เอา
มีบ่เรียนน่ะ
เอ้ย
สามถุงเท่าไหร่
สามสิบค่ะสามสิบสามสิบ
ฮะ
สามสิบบาทจ้ะ
สามสิบบาทพี่น้อง
ปูน้อยพอดีพอดีจ้ะ
ปูน้อยพอดีเลยเนาะซื้อซอยเพิ่นเพิ่นสิได้เมื่ออืม
มามามาไข่มดแดงไข่มดแดงหอยขมมันนี่
หอยหยัง หอยขมถุงเท่าใดหั่น
ย ายหอยเจ้าเด้อเลยยาย
สามถุงห้าสิบจ้ะ
เอาสามถุงห้าสิบ
สามสิบบาทจ้ะ โยเขาจะได้สาวกับพี่ใดบ่ ได้เลยแม่เอ้ยมีเท่านั้น
เพิ่นก็สิซื้อหอยคือกันว่า
เอาเลยเอาเลยยายไม่เอา
นี่
หอยยายมัน
สามถุงห้าสิบเอาไปก้อยได้บ่นี่
ได้
เฮ็ดครัวมาเรียบร้อยแล้วบ่
เออ
แต่เอาต้องเอาไปต้มอีกเนาะ
สุกแล้ว
สุกแล้วเนาะอืมมาพี่น้องมาฮะขี้เหล็กอีกยังเคยได้แกงมื้อนี้ขี้เหล็กมันยังเจ็บหลังบ่คือดังเอียงแท้
ซื้อไข่มดแดงซอย
เฮ้
ขายแต่โดนแล้วก็บ่ได้ขายแล้วก็เจ็บแอวแล้วมาซื้อ
บ่ของผู้สาวนี่เอาหยังมาขายมื้อนี้
เอาทุกอย่างนี้มีก่อยมีหมากบกมีหมากขี้หอยด้วยจ้า
ข่อยขอดมเบิ่งหน่อยเด้อ
เออดมเบิ่งโลดก็อยากเหม็นจักหน่อยได้คันเป็ดก่อย
เฮ้ย ทำไมกอยต้องเหม็น
เอามันเหม็นแล้วเขาได้แช่น้ำ
เราต้องหาคำตอบให้ได้ว่าทำไมกอยต้องเหม็นฮะ
มัน
ทำไมกอยมันเหม็น
บ่ฮู้จักแล้วมันแช่น้ำมันก็ต้องเหม็นแหละคือเฮาเอาเครื่องเฮาแช่น้ำมันก็ยังเหม็นจ้า
อีหลีบ่ใส่มาดมมึงดู เอ้ผู้สาวบ้านใดนี่
ทางลาวจ้ะ
อยู่พังลาวอยู่บ้านหยังสื่อบ้าน
จ้ะ บ้านท่าขามเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตจ้ะ
บ้านท่าขาม
จ้ะ
เมืองไซบุรี
จ้ะ
แขวงสะหวันนะเขต
จ้ะ
โอ้มาไกลเนาะ
ไก่จ้ะ
เจ้ามีแฟนหรือยัง
ยังบ่มีจ้ะ
สาวโสดบ่นี่
จ้ะ
สนใจผู้บ่าวไทยอยู่บ่
สนใจจ้ะ
อยากได้อีหลีนี่บ่อีหลีได้ว่าอย่าเว้าเล่นเด้
อะไรจ้ะ
มีผู้บ่าวติดตามเจ้าทันทีเลยได้นี่
จ้ะ จ้ะจ้ะ
เด้อเจ้าซื้อหยัง
ฮะ
เจ้าซื้อหยัง
ซื้อ
คือคือโดนแท้ซื้อก็ได้เนาะ
ซื้อกุ้ยจ้ะ
สึกตุ้ย
จ้ะ
ตุ้ยหรือกุ้ย
กุ้ยจ้ะ
กุ้ยน้องกุ้ยเนาะ
จ้า
โดยขอบใจเด้อ สาวกุ้ยคนงามครับพี่น้อง สาวกุ้ยคนงามเฮ็ดอำตามอำเติมเอ็มเต็มทางหลังพันหมู่บ่าวเตอครับพี่น้อง ท่านสอสอฮะ
บาบูม
เออเห็นกันอยู่บ่
เออเพิ่นขอเบอร์โทร
บ่
เฟซเพิ่นเฟซเพิ่นโดนบล็อกบ่
โอ้อยู่ไสเดี๋ยวนี้
เพิ่นย่างไปพุ่นเลย
เจ้าหันไหม
ตอนนี้อยู่ชมของริเวอร์วิวนี่
บ่ดูคนจะไปหาเจ้าเด้อ
แม่นๆเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เฮาโทรไอ้ประสานกับ
บ่าวภูมิ
บาบูม
โอเคเบอร์ห้องก็มีอยู่เหรอวะ
นี่เดี๋ยวน่าไปกินข้าวอยู่ร้าน
โอเคโอเคเพื่อน
ติดตาม
เพื่อนเพื่อนเจ้าของร้านใหญ่โตมโหฬารฮะ
สิติดตามเด้อสิติดตาม
สิติดตามค่อยไปลุก
จ้า ขายเครื่องเบิดซะก่อนจ้า
ลุกลุกลุกติดตาม
ขายเครื่องเบิดจะมาเอาเครื่องแล้วเขาก็ติดตามจะไปเลยจ้า
อ่ะกด บ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบ
สด
กดเลยไหม ติดตามเด้อ
จ้า
เลาะเซาะแซบ
จ้า โอเค
โอ้ยเป็นอย่างอันนี้
ข้าว
มาเจอคนดังบอสนี่เหรอพี่น้อง
ฮะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มามามาเจอพี่พี่ยูทูบน่าจะเป็นพี่พี่ยูทูบเบอร์นะคะ
ครับผม
ค่ะ ช่องอะไรคะ
lohsohzap ครับ
เลาะเซาะแซ
อันนี้เดี๋ยวครับช่องหยังครับนี่
ป้าเก๋าธาตุพนม
ปลาเก๋าธาตุพนม
ค่ะ
โอ้ติดตามนี่ด้วยครับพี่น้องครับปลาเก๋าธาตุพนมครับ
ค่ะขอบคุณมาก ค่ะ พี่ๆเขาน่ารักค่ะเจอกันโดยบังเอิญ
เอ อ ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณมาก
ของกินของแซ่บยังคงกองเอเลอาร่านะครับตามภาษาของคนเอามาขายครับพี่น้องครับ ก็บอกอยู่ทุกๆครั้งไปครับว่าทำไมบ่าวเต๋อถึงดูดีและหน้าตาดีมากเลยผิวพรรณก็ผ่องใส เพราะผมมาตลาดนัดไทยลาวท่าพนมอยู่ทุกๆครั้งผมก็จะซื้อรังนกนี้ไปเพื่อต้มกิน เราจะทำเป็นซุปก็ได้หรือเราจะทอดแล้วก็หมกก็ได้นะครับทำให้เรารู้สึกว่าผิวพรรณดีมากไปย่างต่อครับ ยังยังมาสุดอยู่ไปให้มันสุดซะก่อน อืม ให้พี่ให้น้องได้เห็นบรรยากาศไปนำกันนี่แหละเนาะ อู้ยมันหยังอันนี้ฮะ
กระปูนาจ้ะ
กระปูหน้าขาเก
ปูนาค่ะ
พูดน่ะที่อาอาอาลงอยู่
อ่าอ่าอ่ามันหลีกเด้อจ้า
โอ้สองถุงสามถุงสามสอบสี่สอบของเรา พูดน่ะ มึงดูไงนี่ส่องมึงดูนี่
โอ้มันหนีบเจ้าได้
เว้ยห่วย เจ้าก็ได้เนาะ
มือบ่คือหนีบ
บ่คือหนีบหยัง
คือหนีบหำ
ฮะบ่คือหนีบหำแล้ววะ <laughs> เออ โอ้ยพุ่นน่ะเราตักตักกระปูน่ะพี่น้องเบิ่งดูนี่ ตักใส่ตักใส่ดิบ่ได้สนน้ำไผเลย พุ่นน่ะบึ้มบั้มบึ้มบั้ม กระปูนาเนาะพุ่นน่ะ โอ้พิลึกพิเด้ บ่าวเต๋อครับผมสวัสดีครับ ได้ยินเสียงและจื้อได้เนาะ อืมกระปู มาพี่น้องตามมา อ๋อทางพุ่นกับทางเครื่องพุ่นเนี่ยไปเบิ่ง ปลากองเจ้เล่อยู่พี่น้องทั้งปลาข้อทั้งปลาสูตร ปลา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 ยังหัน ปลาขาวบ่ อืม โอ้ยคนมาหลายคักเนาะมื้อนี้เนาะ อ่อนซอนคนเด้มื้อนี้ เออ ป๊าดทุกคนหลายคักมื้อนี้พี่น้อง เดินทางมาจากทางฝั่งสปปลาวแน่มาจากพี่น้องคนไทยเฮาแน่มาจากหลายพื้นที่ เออมีของกินของอยากหลวงหลาย อื้อหือ พี่น้องเบิ่งทางต่อเด้อพี่น้องนี่
ต่อใหญ่เด้
อันนี้ต่อใหญ่บ่นี่
ต่อหลุมแหละนี่
ต่อหลุม บ่ ต่อหลุมอันนี้ฮะ อืม ต่อหลุมโอ้มื้อนี้ต่อหลายเนาะมื้อนี้เนาะ รู้สึกย่างมาแต่ผมมีแต่ต่อเด้
แต่ว่าของแต่ว่าของผู้นี้ใหญ่กว่าหมู่ได้
อืม ฮะ
แต่ว่าของผู้นี้ใหญ่
ของเราใหญ่กว่าหมู่ว้าย เออ
ของของคนอื่นมีแต่ตัวน้อยๆ
เออของคนอื่นน่ะมีแต่อันน้อยๆเนาะแต่ของเจ้านี่
ใหญ่
อ้า เออมามามาเบิ่งมาเบิ่งให้หมดเสื้อทางนี้สิอยากน้อยๆได้พี่น้องเอ้ยของเราหาใหญ่ ฝั่งทางนี้เป็นของกินแบบลาวๆเฮาเลยพี่น้องเอ้ย มีครบเบิดแบบ ลาวๆเลยเออ หนังงัวน้อยเด้อเราอะอืม ปอเบิ่งอ้ายเรายกทางต่อนี่นะ ให้ลูกพี่หันมาทางนี้นะ ปอระวังมันตอดมือทางใต้อย่าอย่าไปจับอย่าไปจับ
แม่มันแม่มันเต็มอยู่
แม่มันเต็มทางใต้เด้อ โอ้ย
เป็นหยัง
หันหันหันทางหลังมาเบิ่งดูฮะหันทางหลังเบิ่งพูดเด้อเว้ย
มันยังอ่อนอยู่บ่
มันยังอ่อนอยู่บ่กัดบ่
มันอ่อนมันบ่ตอด
เออ
มันบ่มีแห้งตอด
อ๋อ มันยังต่อยบ่เป็น
แม่น
อืม ทางต่อพี่น้องยังต่อยบ่เป็นซื่อๆเด้นี่
เอาไปหมกใส่ไผ่ตู้
อันนี้หันไหน มกเบิดหังนี่บ่
บ่แล้ว
เอาเอาหังมันออกบ่
หมกแต่นางมัน
อือ
อ่าใส่ผักหอมบัวเฮานำ
ตัวอ่อนมันหั่นเนาะ โดยโดยโดย
เอาเอาติดเบิ่งดู
<laughs> แม่เพิ่นก็ซื้อเมื่อซื้อห้างต่อเมื่อพุ่นน่ะคุณแม่ก็ได้เนาะแม่เนาะห้างต่อห้างบักใหญ่นี่แม่ซื้อเมื่อหลายปานใดนี่
จ้า อันนี้ห้าร้อยจ้า
ห้าร้อยบ่นี่
จ้า
โอ้ไปเฮ็ดหยังกินแม่
อันนี้นะบอ
ครับ
อันนี้นะสิไปอันยายเพิ่นสิไปอู้จ้า
เอาไปอุ
จ้า
โอ
อยู่บ้าน้
ย
บ้านบ้านเจ๊พรส้มตำได้นี่
เอาเจ๊พรส้มตำธาตุพนมนี่บ่
ไม่จ้า
อยู่ไส
อยู่ตับเต่าคุ้มแก่จ้า
พุ่มแก่เนาะ
จ้าไปเลยนะ
ครับผมครับ
มีหมดทุกอย่างตำอะไรก็มี
โอเค
จ้า อันนี้มาจากไหนคะ
บ่าวเต๋อครับ
หรอโอ
ครับผม
้
<laughs> อิ้วผู้สาวใส่เสื้อเป็นตุ่มๆอยู่พี่น้องเราจะเป็นเสื้อเราเป็นตุ่มอยู่ <laughs> โอ้คนหลายนี่ฮะลบซะก่อนคนหลายโอ้เหงื่อเข้าตาเหงื่อย่อยเหงื่อยังพี่น้องเอ้ยซื้ออีหยังอันนี้ฮะซื้ออีหยังอันนี้ฮะว้าเอาต่อดีๆเด้อซื้อต่อหันอืมกินจนสิบินได้หรอวะธุรกิจการบินของเรานะครับตอนนี้เราไม่ใช่แอร์เอเชียเราไม่ใช่แอร์เอรายนะครับตอนนี้เราเป็นต่อเสือต่อลายนั่นเองครับพี่น้องแอร์ต่อแอร์ไลน์โอ้ยมีเมดเนาะเอออันนี้ก็เป็นกระปูอีกแล้วนี่พี่น้องเอ้ยกระปูก็หลายกระต่อก็มีอุ้ยแมงแคงเราหั่นน่ะเฮ้ยสองกระสอบแบบใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ยแมงแคงข้อเนาะอืมมื้อนี้ขายโลเท่าไหร่มื้อนี้แคงข้อฮะพันสองเลยกิโลหนึ่งพันสองอ๋อคุณแม่ได้ต่อเมื่อหังบักใหญ่แม่เอาโซ่เนี่ยยกโซ่เนี่ยนี่ยกโซ่เนี่ยเฮ้ยหังต่อแมงแคงกำลังสิไปแล้วแม่นี่อืมแมงแคงสิไปแล้วเด้อป้าเอาใส่เด้อ <laughs> มาครับคุณผู้ชมครับเรากำลังจะพาคุณผู้ชมไปที่ร้านขายปลาแดกเหม็นว้าปลาแดกเหม็นปลาแดกนัวปลาแดกอีหยังคือมาเหม็นแท้อื้อ
แซ่บ
ฮะ
มันแซ่บตำมะฮงแซ่บ
มันแซ่บ
คันบ่เหม็นแล้วบ่แซ่บได้
แซ่บ มันบ่เหม็นแล้วมันบ่แซ่บ
โอ้แม่อันนี้หนีบใส่เสื้อแม่ไว้ก่อน
ไม่เห็นได้ไร
อันนี้จะหนีบใส่ข้อเสื้อไว้นี่นี่
อันมันสิบ่ออกข่าวไปฮอด
เออออกแล้วฮอดอเมริกาพุ่นเลย
นั่นเลยส่งระเบิง
เออเอาเอาเอาซะ
เออ เออนี่เสื้อละเออ
เว้ยอันโฆษณาบ่ได้ขอยบ่ได้ขายดีเด้อ
เนี่ยครับพี่น้องครับตอนนี้บ่าวเตอนั่งอยู่กับคุณแม่หยังครับนี่
มึงบ่ค่อยนั่งจักบีก่อน แม่จันซาสี
แม่จันท่าสี
ซา
ชาสี
ซาสี
นึกว่าจะไปหารับท่าสี <laughs>
อยู่บ้านหนองลี
บ้านหนองลีสปปลาวหุ่นบ่
จ้า สสปลาวพุ่นแหละ
ไก่เนะหนองลีนั่นแม่
บ่ได้ไกลปานใดไปฮอดก็เห็นแล้ว
ไปฮอดนี่ก็เห็นรถบ่
เออ
ปลาแดกแต่มาจากเมืองลาวบ่นี่แม่
มาแต่เมืองลาวบ้านหนองลี
โอ้ นี่พี่น้อง
งามแต่ได้ไปเลย
อุ้ยปลาแดกเราคือมางามแท้
งามแต่ขี้เกียจกับบ่ให้มีห้ำกับบ่ให้มีมันจังแซ่บ
นั่งเก็บออกบ่แม่
เออนางเก็บออกเทื่อละโตละโตแล้วก็ปั้นแล้วบัดนี้
โอ
เออ้ ขายมาเลย เออจนได้ลงข่าวพุ่นเด้อข้อย
โอ้พี่น้อง พี่น้องครับคือคือปลาแดกของแม่จันนี่ครับเบิ่งเลยครับนี่
ข้อยขายถังหนึ่งเขาได้หมื่นหนึ่ง
หมื่นหยัง
หมื่นกีบ
หมื่นกีบ โอ้ยเนาะเออ แม่ขายยังไงปลาแดกนี่
โลห้าสิบ
โลละห้าสิบเอาให้จักโลเนี่ยคือหอมแท้
จ้า หอมได้
หอมเตะดังอีหลีครับพี่น้องครับบ่าวเตอนั่งอยู่นี่น้ำลายแตกสามเถื่อแล้ว
คือ อันตำมะฮงตำมะถั่วซ้ำสิแซ่บ
ฮะ บ่าวเตียงทองครับบ่พ่อ หูจักแต่ว่าบ่ได้สนิทกันปานใดครับครับเทื่อหน้าเห็นเห็นกันสิถามให้เด้อ บอกว่า เอฟ ซี ฝากหาเนาะ
อู้ยังก็ฮอดบ่าวทอนคัก้ๆฮอดบ่าวทอนคักๆ
โอ บอกพ่อ โอ้ โอ้ ดีเนาะมาให้บ่าวเตอนี่เด้อเถอะน่ะ <laughs> แม่ห้างแม่หมายเด้อขึ้นฮอดบ่าวเตอเนี่ยเด้อแต่ขึ้นฮอดแต่ผู้อื่นหลายขึ้นฮอดบ่าวเตอเนี่ย
เอา เอาบ่าวเตอข่อยอันสิขายไข่ลูกแล้วข่อยบ่ได้อัน
ฮะ
ข่อยบ่ได้เอามามื้อนี้ไข่ลูกเวียดนามน่ะแต่เก่าก็เอา
ไข่ลูกเวียดนามหาบ่ได้เอามา
บ่ได้เอามาลูก
จัดรายการคนละคอเพลงฟังน้ำเพิ่น
โอ้ฮะ
ตะกี้หาบ่โอ
เอาไม่ใช่ลูกอะนะ
้เจ้าเป็นเค เอฟ ซี ข่อยเนาะ
อ้าว เอฟ ซี จ้า
ห้าสิบกูบ่มีห้าสิบทอนลาวมีแต่ใบหกสิบ มีแต่ใบหกสิบ
ได้แล้วครับพี่น้องปลาแดกพี่น้องเอ้ย ปลาแดกหอมปลาแดกนัวแม่ลี่ครับ
เออเจ้าว่าม่วนเนาะสัมพอเจ้าได้เป็นโฆษกหมู่
ฮ้อนได้นี่อากาศก็เริ่มฮ้อนแล้วครับพี่น้องครับถ้าว่ามาตลาดนัดเขาก็ต้องมาแต่เช้าๆเนี่ยจักหน่อย ถ้ามาสายมาสวยนะครับก็สิเหลือของหน่อยลงแล้วก็ฮ้อนฮ้อนแดด
เออ
เอาขอให้คุณแม่ร่ำขอให้คุณแม่รวยเด
ส้าธ
อ อายุมั่นขวัญยืนมีลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมืองเด้อแม่เด้อ
ุ สาธุให้แม่เช้าปวดขาหน่อยเด้อ
เออให้เศร้าปวดแข้งปวดขาให้เศร้า ปวดหัวใจฮ่าฮ่า
เออ
โลกโป้งเป้งจวด
เออ สาธุเอากดได้บ่
ไปแล้วครับพี่น้องครับ ไปเลาะต่อ
บ่คือคอยบ่ลูกชายน่ะ
ได้ของกินหลายมื้อนี้ฮะโอ้เต็มมืออันเนี้ยพี่น้อง ไปย่างให้มันสุดซะก่อนครับพี่น้องครับมาแล้วก็ต้องย่างให้มันสุดซะก่อน ตลาดนัดไทยลาวโอ้ยมานี่ก็ปลาแดกอีกหากระซื้อแล้วเมื่อกี้นี่เทื่อหน้าเขาสิซื้อซอยเด้อ เทื่อหน้าเทื่อหน้าเทื่อหน้ามันสิหลายโพดกินแต่ปลาแดกมันก็สิเป็นโรคไตตายได้นี่ <laughs> ปุ่นอ่ะมีผักกินกับหอยอีก มัดเท่าไหร่ เอามาเอาสิเอาสิมัดเดียวมัดเดียว เอามัดเดียว เออ ซื้อหม่องละมัดนี่เพื่อสิสุดพุ่นก็พอดีละ ขี้เขียวพอดีละข่อยก็ได้ บ่เจ้าสิเอากลับคืนเมือบ่ ฮะฮะ เริ่มหลายขึ้นเรื่อยๆแล้วพี่น้อง ยังบ่ได้ฮอดครึ่งทางได้นี่ครับ อืมเพื่อสิฮอดครึ่งทางพอแฮงเบิ่งเอา ให้เงินพร้อม น่าฮักขนาดเลยให้เงินเฮาอีกต่างหาก <laughs> อืม มาครับพี่น้องครับตามมาตามมา อืม โอ้ยคนงามที่มาซื้อของนี่เนาะ อืม <laughs> ยิว มีแต่ผู้งามๆรับประกันครับว่ากอยนี่เหม็นแน่นอนครับพี่น้อง
ไม่เหม็นค่ะ รับประกันดมดูได้เลยค่ะ
ไหนขอดมดูสิ
ดมดูได้เลยค่ะกอยน่ะ
เดี๋ยวจะดมดูก่อน <laughs> อุ้ย เออเอ้าทำไมมันไม่เหม็นเอา
ก็ควรเฮ็ดเป็นเนาะ
ล้างหลายๆน้ำจ้ะเอาความจริงล้างหลายๆน้ำ
บ่จำเป็นต้องเหม็นแม่นบ่
บ่เพิ่นมักไว้ที่มันเหม็นน่ะ อันนี้ข่อยบ่ได้มัก เมื่อแล้วเจ้าหนึ่งได้เลย
บ่
แม่น
ขายจังได
โลละห้าสิบบาทจ้า
หนึ่งต้องหนึ่งให้มันสุกๆบ่
หนึ่งให้ซุกจ้าไพ่น่ะบ่ต้องแบบว่าครึ่งๆกลางๆ
เอาไฟแห้งๆ
แบบว่า บ่แห้งก็ได้แต่เจ้าบ่ต้องแบบว่าเฮาดังฟืนน่ะมันสิ ม่วนเนาะ
อืม
มันสิม่วนน่ะเออ แล้วมันก็สิลุกเจ้าต้องให้ไพ่เสมอกัน
อื้อหือข่อยก็สิได้กินอยู่ว่าซั่นแบบนี้
ได้กินเจ้าหนึ่งใส่แก๊สแป๊บเดียวถึงละเศร้าบาทก็มี
คันคันมันบ่สุกนี่ตายบ่
บ่ตายแต่เมา
เออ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 ข่อย ข่อยเจ้าเสือบ่ข่อยเคยซื้อไปเทื่อนึงข่อยเลยเฮ็ดกินเอง ข่อยเกือบตายได้ไปอยู่โรงพยาบาลผู้ใด
เออเจ้าเจ้าหนึ่งบ่สุก
โอ้ยเนาะข่อยจัง
โอ้ยข่อยเสียดายเด้ข่อยให้กับเจ้าเอาไปแล้วข่อยหนึ่งน่ะ
เขากินแล้ว
นี่เรากินนี่ทามแล้วเราเป็นคนไทยนี่อ้ายจะขายสั่งนี่
เออข่อยกินแล้วข่อยเมาขนาดมื้อน่ะ
ข่อยขายให้เรานี่มื้อนี้เราก็กินน่ะ
บ่เอาซาวบาท
โอเค
ซาวบาทบ่นี่
แม่น
เออเอาเอาซาวบาท
อันได้อ้ายขายสั่งนะเราซื้อน้ำข่อยนะจะถามแล้วรถเราเป็นคนไทย
พี่น้องซื้อก่อยเมื่อพิสูจน์อีกรอบหนึ่ง คันเมาจะได้ขึ้นหาเรานี่ล่ะ เจ้าซื้อหยัง
บ่เมา
เจ้าซื้อหยัง
บ่เมา
เจ้าซื้อหยัง
เจ้าย่างมาโลดเจ้าย่างมาโลดข่อยขายโกยขายหน่อไม้นี่
อ๋อ <laughs> เออ โอ้มีน้ำตกให้เราเบิ่งนำครับพี่น้องครับน้ำตก
ตามอ้ายแล้วนั่งกินอยู่นะ
พี่น้อง ไปได้แซ่บบ่
ครับเจ้าจะได้มามามา
อืม ได้ตำบักหุ่งอีก
โอ้เอาสาก
ส้มปลาพร้อม
สากไงไปตำ
ไก่ก็เหลือแต่วิญญาณไก่ไปเบิด
อืมไก่กับเบิดแหละยังแต่วิญญาณข้าวจี้ก็มาหน่อย ไข่ลูกเป็ดก็บ่มาขายแล้วเศร้าแล้ว
เลือกเลือกจะดูครับดูสาม สามสิบบาท
บ่แซ่บ
เดี๋ยวนี้ก็อยากฮ้อนแน่แล้วอากาศก็ได้เริ่มบ่ใส่หมวกใส่หน้าแล้วเดี๋ยวนี้ สากยังไงฮะสากฮะ
ฮะ
สาก
โอ้สากไม่แดงแข็งแข็งมากนักอ่ะ
มึงบอก
เออแข็งดีดีนะแข็งตลอดซื้อมายังแข็งอยู่คือเก่า
โอ้ยซื้อไปนวด ซื้อไปนวดลูกคนไข้บ่ได้บ่นี่
อ่าซื้อไปนวดคนไข่มอกพอดีเลย
อืม ไม่ไม่แดงเราคักขนาดไม่เฮ็ดสาก เดี๋ยวเดี๋ยวเขาย่างก่อนเด้อ
ครับครับ
ของกินแล้วหลายอู้ทำพี่อาหาร อาหารลาวยอดนิยมพี่น้องเอ้ยอาหารลาวยอดนิยมเนาะแม่เนาะแม่นบ่
เกาลัดเมืองไทย
เกาลัดเมืองไทยอีก เมืองลาว มาแต่เมืองลาวเหรอวะนี่
แม่น
อืมมะกอกเมืองลาวบักกะบกอืม
เกาลัดเกาลัด
ที่สำคัญคือแม่ค้ากับมาแต่ลาวเนาะคนลาวได้เพแม่ค้าเนี่ยของแท้ได้แม่นบ่ข้างหลังไอ้คนลาวอยู่บ่อ่าอุ้ยผู้ยืนกินอยู่หั่นเด้ลาวคือกันวะอ่านว้ามีผู้งามเฮ้ๆพุ่นหัวพุ่นทางพุ่นหัวเด้ <laughs> อู้ยพุ่นน่ะรังนกเราพุ่นข่อยมากขนาดรังนกข่อยซื้อมาต้มกินข่อยไซขึ้นไซขึ้นหน้าข่อยนะเอออีหลีได้ไปขึ้นไปเบิ่งเทิงๆไปหาไปคุยกับผู้สาวจังหน่อยไปถามเราว่าเราถ่าไผอยู่หั่นบ่อันนี้คนลาวคือกันบ่ <laughs> เราอะคันเจ้าจื้อข่อยบ่ได้ข่อยสิบ่คุยกับเจ้าอีกตลอดชีวิตแล้ว <laughs> มาครับพี่น้องครับนี่เอามาคุยกับน้องคนสวยเพิ่นนี่สิไปใส่เจ้าหยังมาขายมื้อนี่
เอา
เบิดแล้วบ่เฮ้ยขายดีปานนั้นบ่จักกิโลเอามาจากกิโลสองโลนึงอ๋อหนังเหือมาแต่พุ่นเอามาขายแค่สองโลเจ้าคือบ่มาจากสิบ ยี่สิบโลนี่มีปูขายดีเบิดเลยทั้งปูทั้งกุ้งขายโลเท่าไหร่ครับมื้อนี้โลละยี่สิบพันยี่สิบยี่สิบบาทค่อยจะได้ได้มีบ่
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว เจ้าอยู่บ้านใดนาวางน้องหยังนี่ฮะชื่อน้องหยังน้องน้อยน้องน้อยบ้านนาวางครับพี่น้องครับเอากุ้งกับปูมาขายมื้อนี้เอามาบ่หลายเบิดแล้วเอาเดี๋ยวจังพ้อกันใหม่เด้อเธอหน้าเด้อขอบใจเด้ออืมอันนี้เดี๋ยวแม่ข้าวคือสิเบิดระบบของเรานี่อันนี้ผักเมืองลาวหรือผักเมืองไทยถามจบเจือผักเมืองลาวบ่ขายเนื้อใดนี่อันนี้สิบบาทอันแบบรวมๆมีบ่แบบเจ้าเฮ็ดไว้แบบผสมผสานนี่ก็สิบบาทบ่โอ้เฮาเอาอันหนึ่งเด้อบ่เฮาใส่ถุงนี้โลดนี่พี่น้องมาเบิ่งตัวต่อเพิ่นนี่ตัวต่อแบบอันนี้ต่อหยังนี่แม่
อันนี้เต้าหัวเสือ
ต่อหัวเสืออือเพิ่นกินเป็นได้เพิ่นซื้อกำลังเลือกอยู่นี่เออสมพอเรางามเรากินต่อนี่บ่พี่น้องครับนี่ปลาครับปลาสดๆอีกแล้วนี่พี่น้องกองเก้งเพ่งอยู่นี่ครับอืมปลาข้าวก็มีปลาย่อนก็มีปลาอันนี้ปลาเสื่อมบ่อืมปลาเนื้ออ่อนเฮานี่แหละเนาะปลาโจกปลาแค่พี่น้องเอ้ยมีหลายอันหลายอย่างอืมโอ้ยหวายก็มีหอยก็มีอืมบ่มีแต่หมี
เหลือไหม
โอ้ยพี่น้องทั้งเทิงพี่ก็มีเด้ ทั้งเทิงพี่ก็มีหลายขนมข้าวต้มเหล้าคักร้านนี้ ข้าวต้มแซ่บ ของเมืองลาวบ่นี่ โอ้เบิ่งแม่ค้านี่เบิ่งเราเอาข้าวต้มขนมมาให้ขายให้พี่น้องเขาได้กินกัน ทั้งข้าวต้มทั้งอยู่หม่องใดเจ้าไปขายอยู่ตลาดหลักสองบ่ อีหลีบ่โอ้ไปทั้งไปดุเด้ ไปหาทางเทพอะนะเออ พี่น้องไม่แปลก มักก้อ มักก้อเมืองลาวได้นี่นะ มักก้อเมืองลาวคนขายกับพี่น้องมาจากเมืองลาวคือกันงามขนาดเลย อืม งามงามเลย <coughs> ฮะ ซื้อบักก้อซอยค่อยแน่ มามามาพี่น้องมา ก่อนเฮาสิกลับก่อนเฮาสิเมื่อ แวะมาหาผู้สาวขายปลาซะก่อน ลุกหนีแล้ว เออ เออเนาะ <coughs> นี่พี่น้องเบิ่งดูนี่ เบิดแล้วว่าปลาเจ้าน่ะ เบิดแล้วว่าเจ้าสิลุกเมื่อล่ะ ยัง <laughs> ก็มี อืมมีปลาธรรมดาปลาปลาน้ำคลองเฮานี่แหละนะปลาน้ำคลองบ่หรือปลาน้ำเทิน ปลาเซ่บ่นี่ มาจากท่าแขกน้ำเซเนาะปลาน้ำเซเนาะ อืมปลาน้ำเซมีปลาหลาดมีปลารสมีปลากด มีกระปูครับพี่น้องครับอันนี้สาวเมืองท่าแขกแขวงคำม่วน คันบ่ได้มาขายอยู่นี่จะไปขายอยู่ไส วังไหน อ่ะเขาก็บ่เห็นเจ้าอ่ะ เขาก็ไปดุอยู่ได้นาบู เห็นเฮาอยู่บ่ เอ้ยค่อยเฮาไปดุเด้เนี่ยตลาดนาบูฮะเออ <coughs> ทั้งสองฝั่งเลย เอ้ยเฮากับไอ้ไอ้รัดนะขายผักนะ เออ โดยโดยโดย
เปอร์คนดังค่ะ
อู้หูยอุ้ยอุ้ยอุ้ยต่อ
บ่าวเต๋อพี่เต๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เอฟ ซี พี่เต๋อโอ้นี่แล้ว
โอ้ยครับนี่แหละ
กำลังไลฟ์สดคลิปเดียวพี่เต๋อ
ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคน
ยูทูบเบอร์ชื่อดังของนครพนมค่ะพี่เต๋อ
โอ้ยเมื่อเช้านี่กระดังแล้วเมื่อเช้า ปิดบ่ เอาละครับผมพี่น้องป้องปายเฮาสุภูสุคนครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าให้มีนะครับเด้อขอให้มีแต่ความสุขความเจริญความรุ่งเรือง ให้คือกันกับตลาดนี่นะให้คือกับคุณแม่นี่ให้แข็งแรงแข็งแรงขึ้นไปทุกวันทุกวันกันแล้วกันนะครับ เงินทองก็ให้ไหลมาเทมาผู้ใดเบิ่งคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สวย
สาธุให้สมความปราร
ขอให้หล่อทุกคนเด้อครับเด้อ
สาธุให้สมความ
ติดตามกันวิดีโอต่อไปครับเฮาสิไปใสเป็นกำลังใจให้กันทุกๆคนทุกๆท่านลุกขึ้นสู้
ซื้อขนมใส่ยายได้ดิ
สู้สู้สู้เอ้
ได้ยินป่ะ
อเด้อเด้อปะลงโปงเปงจวด
ไป ซื้อขนมใส่แล้วดิ
ขนมยังแม่
เด้
ถุงเท่าไหร่
ห้าบาท
ถุงละห้าบาทวะ
ช่วยแน่